แล้วมันต้องเปิดแฟลชด้วยอ่ะ
วันนี้ เรามาที่พัทยานะครับ ตลาดไร่วนาสินนะครับ ร้านคนรู้จักกันครับ ขายไก่
โฆษณาห้ามกดข้ามใช่ไหม ห้ามกดข้ามอีก อยากได้อยากได้ยอดต้องห้ามกดข้ามของไอ้เป็นฝันดูของคณะรุนอ่ะบัตรเพลงอ่ะ โฆษณาสิบห้านาทีห้ามกว่า
นี่ก็มีไข่ ไข่มีเครื่องในต่างๆนะครับ นี่ก็ไก่บ้านขายก็จะหมดแล้วครับ เขาร้านนี้เขาจะทำวันต่อวันนะครับ มีสแกนใช้สิทธิ์คนละครึ่ง ร่วมโครงการทุกอย่างครับ ที่ตลาดไร่วนาสินนะครับ นี่ครับเจ้าของร้านเจ้าของร้านใจดีครับ ร้านข้างๆกันก็มีหมู แล้วก็มีพวกเครื่องใน นี่ครับเจ้าของร้านครับ เจ้าของร้านคนสวยครับใจดี
ใจดีอีกอะ
ใจดีครับ ใจดีมากเลย แล้วก็เป็นไก่เห็ดบอล นี่ไก่เหนียว ไก่นี่ก็ตัวละร้อย ไก่บ้านขายโลละร้อยสี่สิบบาท แล้วก็สับให้ด้วยนะครับ
ป้าไปด้วยป้าป้า ไม่มีนะกระบาดเลยป้าก็ใช้พอเพียงนะลูก ป้าไม่ได้ใส่ใจอะไร จ่ายจ่ายไม่ได้ TikTok เหรอ
เปลี่ยนไม่เป็น
เขาไม่ได้ให้เล่นเขาให้ดู
ดูอยู่ไอ้ดูอ่ะ
ดูอ่ะมันก็ต้องมีบัญชีไหมในการดูอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
ก็มันต้องมีดิบัญชีในการดูอ่ะ
กล้องจะเบลอๆหน่อยครับ
พูดถึงอ่ะเข้าไปอย่างเงี้ยมันก็จะให้เราดู ว่าเราก็ต้องมีบัญชีของตัวเองถูกไหมอ่ะ ดูแบบไม่ต้อง ดูแบบไม่ต้องมีบัญชีก็ได้เหรอ เหลือเฟซบุ๊กก็ไปเล่น TikTok
ตลาดครับเปิดเพลงเริ่มด้วยเพลงจะเข้าเปล่าครับ
ดูตรงไหนว่า TikTok อ่ะ
ตรงไหน นี่ไง เอา นี่อะไรอ่ะ
มันให้สร้างบัญชีไง
อ๋อ
ไก่ทำสดๆ ใหม่ๆทุกวันนะครับ วันต่อวันครับ
เห็นปะปะถ้าเราไม่เข้าอ่ะเราก็ดูไม่ได้อยู่ไหม
ดูได้หนูก็ยังดู เวลาเขาแชร์มาก็ยังดู
ไว้เจอกันในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ